สวัสดีครับวันนี้ร้านแม่แรงจะมารีวิวแม่แรงยกข้างแม่แรงยกเครื่องจักรชะแลงล้อก็มีเยอะแยะมากมายหลายรุ่นนะครับ อันนี้เป็นพวกงานเบานะครับไว้ยกตู้ยกอะไรพวกนี้พี่เล็กๆครับเป็น4ชิ้นเลยนะครับแล้วก็ดูตัวอื่นต่อเลยพี่ มาดูตัวล้อฟรีนะครับอันนี้6 ตัน ล้อฟรีนี่ก็หมุนได้ ครับพี่ ดูตัวอื่นต่อเลย อันนี้ก็ เหล็กเหนียว ล้อเหล็กเหนียว6 ตัน ครับพี่ อันนี้ล้อเหล็กเหนียว8 ตัน ล้อจะใหญ่หน่อยอันนี้เป็นชะแลงด้ามลากเตาครับเป็นด้ามลากเตา ดูเต่าล้อฟรีด้วยพี่เต่าล้อฟรี อันนี้สามเหลี่ยมนี่แค่2 ตันนะครับแต่ตัวใหญ่ ครับ ดูตัวอื่นต่อ อันนี้กี่ตันนะ8 ตันล้อโพลีนะครับอันนี้ไว้ภายในอาคาร อันนี้เหล็กเหนียวอันนี้6 ตัน ครับ อันนี้ก็เหล็กเหนียวเหล็กเหนียวอันนี้18 12 ตันครับ12 ตัน ครับดูตัวอื่นต่อ อันนี้ก็ล้อฟรี6 ตันเหมือนกันนะครับ ตัวเหมือนตัวตะกี้นะครับดูจะได้เห็นล้อฟรีส่วนมากก็ไว้ข้างหน้านะครับ อันนี้เป็นด้ามลากของเต่าล้อฟรี อันนี้เป็นชะแลงล้อชะแลงงัด3 ตันนะครับ อันนี้ชะแลงงัด6 ตัน อันนี้เต่าล้อฟรี4 ตันนะครับ จะมีล้อถึง5 ล้อเลย ครับแล้วก็มี แม่แรงยกข้าง แม่แรงยกข้างนี่มีเยอะนะครับ5 ตัน10 ตัน20 ตันหลายรุ่นงานญี่ปุ่นงานไต้หวัน ครับ มีเยอะแยะครับ ติดต่อร้านแม่แรงเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ